วันนี้เภสัชจะมาไขข้อข้องใจนะคะ ว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถกินเพื่อป้องกันโควิดได้หรือเปล่า ก่อนอื่นเราก็จะมาดูก่อนนะคะ ว่าฟ้าทลายโจรมีแบบไหนกันบ้าง แบบแรกที่ขายตามร้านยาทั่วไป คนจะรู้จักกันค่อนข้างเยอะก็คือเป็นแบบกระปุกนะคะฟ้าทลายโจรเขาก็จะเขียนว่าเป็นผงกี่มิลลิกรัมเอามาสกัดอย่างเช่น อย่างยี่ห้อนี้นะคะ บรรจุ สี่ร้อย มิลลิกรัม ไม่มีการระบุอย่างอื่นแล้ว ระบุแค่ว่ากินครั้งละ สองถึงสี่ เม็ดวันละ สี่ ครั้ง อ่าให้สารสำคัญเท่าไหร่ไม่รู้ ในฟ้าทลายโจรเนี่ยจะมีสารสำคัญที่ช่วยในการออกฤทธิ์ก็คือแอนโดกราโฟไลด์สารตัวนี้ก็จะมีคุณสมบัติเป็นเหมือนยาเย็น ช่วยในการเจ็บคออ่อนลดไข้อ่อนๆ แก้ไอ ทีนี้แบบที่สองก็จะเป็นแบบที่เคลมเลยว่าให้สารสำคัญเจ้าแอนโดกราโฟไลด์ตัวนี้เท่าไหร่นะคะ อย่างยกตัวอย่างยี่ห้อแรกนะคะ ของไฟโตแคร์เขียนเลยสารสกัดฟ้าทลายโจรและเขียนว่าให้เท่าไหร่ด้วย อย่างอันนี้ก็ให้ ยี่สิบ มิลลิกรัม ปริมาณที่กิน หนึ่ง แคปซูล สาม เวลา ก็สังเกตเลยว่ากินน้อยกว่าเยอะเลย ตัวนั้นมันจะกิน สองถึงสี่ คูณ สี่ เข้าไปอีก ก็คือวันหนึ่งสิบกว่าเม็ด ตัวนี้จะกินแค่วันละสาม หรือจะเป็นอย่างอีกยี่ห้อหนึ่งอ่ะอย่างนี้ยกตัวอย่างนะคะแอนโดกราโฟไลด์สามสิบ มิลลิกรัม อ่ะ ก็จะกินน้อยกว่าเช่นกัน หนึ่งเม็ดสามเวลา ทีนี้ถามว่า เอ๊ะ เราจะกินตัวไหนดีเพื่อป้องกันโควิด คำตอบก็คือไม่มีตัวไหนสักตัวเลย เนื่องจากว่าฟ้าทลายโจรไม่มีหลักฐานในการป้องกันว่าสามารถป้องกันโควิดได้เลยนะคะ ทีนี้บางคนก็จะบอกเฮ้ยเรากินเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันได้ไหม ก็บอกได้เลยว่าไม่ช่วยเช่นกัน แต่ฟ้าทลายโจรเนี่ยสามารถรักษาคือมีอาการแล้วค่อยกิน อาการที่ว่าก็เช่นมีไข้เจ็บคออ่อนเพราะตัวมันเป็นยาเย็น แต่ทีนี้การที่เราไม่มีอาการแล้วไปกินเนี่ย มันก็เหมือนรับยาเย็นเข้าไปเยอะ ทานเข้าไปก็จะทำให้ผลข้างเกิดผลข้างเคียง เช่นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ปลายนิ้วชาอะไรพวกนี้ได้ รวมถึงในคนไข้บางคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างไม่ที่ไม่ควรทาน ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ เป็นโรคตับหรือไตอะไรอย่างเงี้ย ก็ยิ่งไม่ควรทานเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นถ้าเราไม่แน่ใจ เอ๊ะ เรากินได้หรือเปล่า ก่อนจะรับประทานนะคะ ลองปรึกษาเภสัชกรใกล้บ้าน หรือลองปรึกษาคุณหมอที่ดูแลอยู่เนาะ โอเค ขอบคุณค่ะ